สวัสดีค่ะวันนี้มาม่าตุ้มก็จะมานำเสนอเมนูไทยแบบเรียบเรียบ,ยบง่ายๆนะคะวันนีเ้เราจะมาดูกันว่าวันนี้มาม่าตุ้มจะทำอะไรกับอาหารตอนเย็นกับอาหารเย็นในวันนี้เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ ราคาไม่ดูกันนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์เครื่องปรุงต่างๆที่เราจะต้องทำและเมนูวันนี้ที่มาม่าตุ้มจะทำก็คือผัดกะเพราไก่นะคะนานแล้วที่ไม่ได้กินก็รู้สึกว่าจะหิวนิดเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะคะว่าจะต้องทำอะไรอุปกรณ์ก็มีนะคะ ไก่เราก็สับไว้แล้วก็มีต้นหอมพริกแล้วก็หน่อไม้ท้นนะคะแล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้ก็มีอันนี้ด้วยหัวหอมใหญ่ส่วนใบกระเพรามามาตุ้มก็จะไปเก็บที่สวนที่ถ่ายไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะเรามาดูกันนะคะนี่คือสวนผักย่อ,ยอมย่อมของมาม่าตุ้มนะคะก็จะมีพวกกระเพรา สาลนแนะ่ตอนนี้ก็กำลังเพาะต้นหอมนี่นะคะดูนะคะอาจจะมืดไปหน่อยนะเพราะว่าทำคลิปนี้ตอนกลางคืนตอนเย็นๆแล้วก็กลางคืนค่ะเพราะว่าตอนนี้ทำอาหารค่มกันเอาแล้วค่ะเรามาเริ่มกันเลยะคะ่ะตอนอื่นก็เรามาตั้งไฟกันนี่นะคะก็มีกระทะแล้วก็ น้ำมันพืชที่นี่ก็จะใช้น้ำมันอาวรับโอเลียนะคะที่ที่สววเดนนะคะเราก็ใส่ไฟ,ไฟเลยค่ะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะแล้วก็เราจะมาผัดไก่กันนะคะเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้นะคะน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วมะมาต้มก็จะ เอาไก่นะคะที่เราเตรียมไว้มาผัดนะคะผัดไก่ให้สุกไปเลยจนกว่าไก่จะผัดไก่ให้สุกเลยนะคะนะคะดูนะคะแล้ก็ผัดไก่ไปเรื่อยใช้ไฟก็ไม่ต้องไฟร้อนมากนะคะไฟกึ่งๆจะร้อนจัดอะไรเนี้ยค่ะเพะ เราต้องผัดไก่ให้มันสุกนะคะถ้าไม่สุกเดี๋ยวเราจะท้องเสียนะคะนี่นะคะเรามาดูกันนี่กไกไไ่ไก่ก็จะเริ่มสุกแล้วแล้วก็เกลี่ยจับไปกลับมาผัดให้มันสุกเลยนะคะเพราะว่าถ้าไก่ไม่สุกมันจะทำให้เรา ท้องเสียได้นะคะนี่นะคะ่ะก็ใกล้แล้วล่ะคะ่ะมาต้มก็จะผัดไปผัดมาอย่างนี้นะคะก็เป็นเม,เมนูที่ง่ายๆนะคะเพราะว่าใครๆก็ทำได้วันนี้มามา,มาตุ้มผัดข้าวครัวนะคะอ่ะเก็ผัดไปผัดมาอย่างนี้นะคะผัดผัดก็จะไก่จะสุกนะคะอันนี้พามา,มาตุ้ม สับไก่ชิ้นใหญ่เกินไปนะคะถ้าใครชอบชิ้นเล็กก็ทำให้มันชิ้นเล็กลงได้นะคะอันนี้ชอบชิ้นใหญ่ๆะค่ะ้นะ,ะตัวนี้ไก่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มปรุงรสกันนะคะตีวนี่เอ,อ ซอสหอยนางรมนะคะใส่ไปตามที่เราชอบ okay, นะคะก็จะีตอนนี้เราก็ลดไฟลงสักหน่อยนะคะเพราะว่าไส่มันก็สุกพอดีแล้วก็วจะมีน้ำปลาปรุงไปเลยน,นะคะเอาที่เอารสเอาตามรสที่ทุกคนเลที่ว่าอร่อยนะคะ วามใรชอบเลยใส่ไปเลยนะคะปรุงรสไปเดี๋ยวรอค่อยไปชิมสีหลังว่ามันจะรสชาติได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะแล้วก็รูดีบ้างนิดหน่อยใส่ไปเลยใส่ไปเลยนะคะก็น้ำตาล ใส่ปลาตามที่เราชอบมาม่าตุ้มนี้เป็นคนชอบหวานนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลด้วยนะคะน,น้ำตาลนี่มาม่าตุ้มเป็นคนชอบรสหวานนิดนึงก็จะใส่น้ำตาลไปเยอะนิดหน่อยตามชอบ โอเคแล้วก็มาผัดต่อทุกเขาให้มันเข้ากันกับเครื่องเลยะคะ่ะส่วนพริกเนี่ยเดี๋ยวเรามาผัดใส่ทีหลังโอเคเส็จแล้วก็เพราะว่ามันจะมีกลิ่นสุนเรามาใส่นนี้เราจะไม่ผัดพร้อมกันนะคะเพราะว่ามันกลิ่นมันสุนเกินไป ค่ะคลุกเค้าไม่เข้ากันนี่โอเคดูเนี่ยมันก็หน้าตาหน้าตาก็จะออกมาดูดีก็แต่ชอบ ใส่เครื่องปรุงที่เราคิดว่าเราชอบมันใส่เลยโอเคเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ผักนี่ค่ะพวกเครื่องเคียงนะคะพวกผักใส่เข้าไปใส่เข้าไปเดี๋ยวเราคพิยมมาชิมกันนะคะว่ามันจะ ออมารสชาติเงนไงแซ่บหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใส่รวมไปเลยค่ะเพราะว่าจะเป็นขั้นตอนผัดข้างสุดท้ายแล้ว,วแล้วก็คลุกเค้เขาเล้าเข้ากันไปเลยนะียอันนี้ชอบเป็นคนที่ชอบกินผักนะคะก,ก็เลย จสึกจะใส่เยอะไปหน่อยอก็ตอนนี้ก็เพิ่มไฟได้นะคะเพราะว่าเราก็จะผัดผัดสักหน่อยให้มันสุกพร้อมๆกันถ้าถ้าชอบสีเข้มข้นหน่อยเราก็ใส่ ซีลดำได้นะคะถ้าเป็นคนชอบเข็งข้นนะคะดูนะคะนี่ค่ะเนี่เราก็จะมีซีวดำใส่สักน่อยเพื่อเพิ่มสีสันนะคะซีวดำ อย่าใส่เยอะนะคะเดี๋ยวมันจะข้นสีดำเกินไปเนี่ยก็ใส่ไปเลยนะคะนี่เราก็จะมาดูสีสันกันเห็นไหมคะสีสันมันก็จะเริ่มสวยงามเลยเพิ่มไฟไปเริ่มผัดผักนคะ่ะสวยงามผัดไก่ของเรา สวยงามต่ไปสวงามมากสีสันอ่าแล้วเราก็จะมาชิมดูนะคะว่ามันเป็นรสรสชาติที่เราต้องการหรือเปล่า ของโวรถจัดมากเดี๋ยวอันนี้รู้สึกว่าจะขา<อ>ดจดซอสนะคะมเป็น<อ>คนชอบรถจัดซอดสใส่ไปแล้วก็มาปรุงโอเคสุดท้ายก็เนี่ยพระเอกของเรื่อง ใบกะเพราปลูกเองที่สวนจะว่ากแล้วก็ใส่สุดท้ายแล้วก็ปิดไฟสุกเ้าอาสุดท้ายโอ้หอมมากนานแล้วไม่ได้ไมานานแล้วนะ,ะเนี่ยไม่ได้กินกะเพรานานแล้วผัดไปค่ะนี่หน้าตาสวยงาม ตาหน้ารับประทานนี่ค่ะนี่เห็นไหมหน้าตาหน้ารับประทานเสร็จแล้วโอเคค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะก็มาดูหน้าตาว่าออกมาเป็นไง เนี่ยมีไข่ดาวด้วยเห็นไหมหน้าตาออกมาดูดีมากเลยเนี่ยรสชาติก็แล้วแต่ที่เราชอบนะคะมาแล้วผัดกะเพราไก่ไข่ดาวเมนูง่ายๆวันนี้มามาตุ้มพาเข้าครัวใครๆก็ทำได้นะคะออกมาดูดีโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการนําเสนอเพียงแค่นี้ขอต่อไปก็หวังว่าทุกคนคงจะชื่นชอบและติดตามคลิปต่อไปมาม่าตุ้มก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ